สำหรับรถยนต์ Toyota อัลติส นะครับ ไฟรูปพวงมาลัยโชว์ แล้วก็ขึ้นตรงหน้าจอ Check Power Steering นะครับ รูปพวงมาลัยโชว์เครื่องหมายตกใจนะครับ แล้วก็มีแจ้งเตือนนะครับ แล้วก็ มีข้อความนะครับ Check Power Steering นะครับ อาการนี้นะครับมันก็ฟ้องอยู่นะครับว่าเป็นที่พวงมาลัยนะครับ เนื่องจากรุ่นนี้นะครับจะเป็นพวงมาลัย power ไฟฟ้านะครับ ก็จะมีปัญหาประมาณนี้นะครับ อาการนี้เกิดจากถอดแบตออกเป็นเวลานานนะครับ ขึ้นเตือนไม่พอนะครับ อาการต่อมาก็คือว่าพวงมาลัยหนักมากนะครับ ปกติพวงมาลัย power ไฟฟ้านะครับ มันจะเบามากเลย ทีนี้พวงมาลัยหนักนะครับ สตาร์ทขับพวงมาลัยหนักมาก ก่อนอื่นนะครับ เราต้องไปเช็คที่ฟิวส์พวงมาลัยนะครับ ฟิวส์เกี่ยวกับ power เกี่ยวกับพวงมาลัยนะครับเดี๋ยวเราไปเช็คกันนะครับ กล่องฟิวส์จะอยู่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาไล่ดูตรงบริเวณแผงฟิวส์ด้านหน้ารถนะครับ มันก็แล้วแต่รุ่นนะครับ รุ่นนี้มันไม่มีนะครับ ตัว EPS นะครับ EPS พวงมาลัยไฟฟ้านะครับ มันจะอยู่ตรงบริเวณตรงนี้นะครับ มันไม่มี เดี๋ยวเราไปไล่ดูตรงบริเวณใต้แผงคอนโซล ฝั่งผู้โดยสารนะครับ ด้านหน้า เปิดดูตามคู่มือนะครับ มันจะเขียนว่า ECU IG number 1 นะครับ ตัวนี้นะ เดี๋ยวเราลองดูนะครับ 10 แอมป์นะครับเนี้ยปัดน้ำฝนแล้วก็เบอร์ 6 นะครับ 10 แอมป์เดี๋ยวเราก้มลงไปดูนะครับ หลังจากที่เช็คดูแล้วมันก็ไม่ขาดนะครับ อันนี้ก็ไม่ขาดนะ แต่เดี๋ยวลองเปลี่ยนดูก่อนนะครับ หลังจากที่เราเช็คฟิวส์แล้วนะครับ มันยังไม่หายนะ ยังเตือนอยู่ วิธีบ้านๆนะครับสำหรับรถยนต์พวงมาลัยไฟฟ้านะครับ อาการพวงมาลัยหนืดพวงมาลัยเตือนนะครับ เป็นที่ไดชาร์จนะครับ ส่วนใหญ่เป็นที่ไดชาร์จนะ ใช้วิธีบ้านๆก่อนเคาะก่อนนะครับ ไฟมันอาจจะไม่เข้าแบตนะครับ เคาะให้ถ่านมันไอ้นี่ก่อนนะครับ ลองเคาะดูก่อน ที่สตาร์ทติดเพราะว่าไฟมันยังค้างในแบตอยู่นะ ก่อนหน้านั้นนะครับ ไฟมันยังค้างในแบตอยู่ ถ้าเกิดว่าไฟในแบตมันอ่อนเนี่ย เดี๋ยวมันจะมีปัญหาแล้ว เพราะว่า ตัว ไดชาร์จมัน ไม่ได้ชาร์จไฟเข้านะครับ ก็เรียบร้อยนะครับ หลังจากที่เจอวิชามารเคาะไดชาร์จนะครับ หายเรียบร้อยแล้วนะพวงมาลัยก็เบาหวิวเลยพวงมาลัยไฟฟ้านะครับ เดี๋ยวผมจะบอกอีกหนึ่งวิธีนะครับที่เราสามารถที่จะเช็คด้วยตัวเองได้นะครับ เราอยากรู้ว่าไดชาร์จของเราเสียหรือเปล่านะครับ สตาร์ทรถไว้แบบนี้นะ แล้วก็ เปิดฝากระโปรงนะครับเดี๋ยวไปดูหน้าห้องเครื่องกันครับ วิธีการ เช็คไดชาร์จเบื้องต้นนะครับ สำหรับรถยนต์ท่านใดนะครับไม่แน่ใจไม่มั่นใจว่าไดชาร์จตัวเองเสียหรือเปล่านะครับ ให้เราสตาร์ทรถไว้นะครับพอสตาร์ทรถเสร็จนะครับให้เรามาถอดขั้วแบตขั้วลบออกนะครับ ถ้าเกิดว่าถอดออกเสร็จเนี่ยรถดับทันทีนะครับแสดงว่าไดชาร์จเสียนะครับ ถ้าเกิดว่าถอดออกรถไม่ดับหรือว่ามีเร่งขึ้นนิดนึงนะครับแสดงว่าไดชาร์จยังดีๆอยู่นะครับอันนี้ไม่เสียนะครับ ก็ถ้าเกิดว่าไม่เสียนะครับก็ใส่ขั้วแบตไว้เหมือนเดิมนะครับ ก็อย่าให้ ช่างบางคนหลอกได้นะครับบางคนบอกว่าอุ้ยจับเปลี่ยนแบตจับเปลี่ยนไดชาร์จนะครับก็เช็คเบื้องต้นได้นะครับถ้าเกิดว่าแบตมันเสียนะครับ แบตมันหมดเนี่ยมันจะสตาร์ทไม่ติดนะครับหรือว่าถ้าสตาร์ทไม่ติดอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าไดสตาร์ทมันเสียนะครับ แต่ถ้าไฟไม่เข้าเนี่ย เป็นที่ไดชาร์จนะครับเมื่อกี้นะครับผมมาเคาะนะครับใช้วิชามารเลยเคาะไดชาร์จนะครับ แล้วก็ถอดตัวขั้วไดโอดออกมาดูนะครับดูว่ามันมีเศษอะไรหรือเปล่าสายไฟมันหลุดหรือเปล่าแล้วเสียบเข้าไปใหม่นะครับ สตาร์ท ไฟหายนะครับไฟไม่โชว์แล้วก็พวงมาลัยก็เบาหวิวเลยนะครับก็หลักการเดียวกันนะครับถ้าเกิดว่าสตาร์ทไม่ติดนะครับเราสงสัยว่า เป็นที่ ไดสตาร์ทหรือเปล่านะครับก็ลองเอาค้อนนะครับไปเคาะดูนะครับ เผื่อมันจะติดขึ้นมานะครับบางทีฝุ่นตัวแปลงถ่านมันเข้าไปอุดตันมันมีปัญหานะครับ เราก็ต้อง รู้วิธีเบื้องต้นนะครับในการเช็คนะครับ โอเคนะครับก็เป็น trick เล็กๆน้อยๆในการแก้ปัญหารถยนต์ด้วยตัวเองนะครับก็มีประมาณนี้นะครับถ้าชอบยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ